30 นาทีต่อไปนี้ คุณจะพบกับรายการข่าววาไรตี้บันเทิง ที่เจาะลึกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับผมและสองสาว เพราะวรตา เอ๋ยสุธาดา ประเด็นไหนร้อนเราจะเจาะลึกข่าวไหนโดน เราจะขยายจนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ True Insider ค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 13 ด้วยนะคะ สกู๊ปตัวสุดท้ายเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภาพงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทยของวง GOT7 ค่ะ บรรยากาศในงานจะฟินและก็สนุกขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสุดๆค่ะ เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ให้แฟนๆทุกคนต้องตื่นตาตื่นใจกันอย่างยกใหญ่ กับงานแถลงข่าว GOT7 First Concert FlyInBangkok ของศิลปิน boyband สุดฮอตจากประเทศเกาหลีใต้ GOT7 ที่เจ้าตัวได้เดินทางบินลัดฟ้าจากแดนสงมาพบปะกับแฟนคลับ I GOT7 Thailand กันถึงประเทศไทยกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่แฟนคลับชาวไทยทุกคนได้พบปะกับหนุ่มๆ GOT7 กันอย่างใกล้ชิด ได้ฟินกันแบบสุดติ่ง ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของวันพุธที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้า DM Quartier ท่ามกลางแฟนคลับนับพันคนมาคอยให้กำลังใจหนุ่มๆกันอย่างล้นหลามค่ะ การเยือนประเทศไทยครั้งนี้ของหนุ่มGOT7เต็มไปด้วยความพิเศษมากมาย เริ่มกันตั้งแต่การสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี ด้วยการทุบสถิติลง Guinness World Records การพับเครื่องบินกระดาษพร้อมกันมากที่สุดในโลก กับกิจกรรม GOT7 District FLYFORTHEWORLD เป็นการร่วมมือกันของหนุ่มๆ GOT7 และเหล่าแฟนคลับ I GOT7 Thailand ที่จะมาร่วมการสร้างสถิติกันได้อย่างน่าประทับใจ โดยกระดาษที่นำมาใช้ในครั้งนี้ ผลิตจากกระดาษรีไซเคิลซึ่งหลังจากบันทึกประวัติศาสตร์กันเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินกระดาษเหล่านี้จะนำไปรีไซเคิลเป็นสมุดเพื่อนำไปบริจาคต่อไปค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายหนุ่มๆGOT7ทั้ง 6 คน ก็เดินทางมาพบกับแฟนคลับผู้โชคดี ที่ได้เข้ามาพบกับพวกเขาในการเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับ 3 นักแสดงหนุ่มวัยละอ่อนชาวไทยนำทีมมาโดย ต่อธนภพ แบงค์ทิติ เจมส์ธีรดล ที่เดินทางไปถ่ายทำกันถึงประเทศเกาหลี ที่ทำออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์สั้น ความยาว 15 นาที จากฝีมือการกำกับของยงทรงยศสุขมากนันท์ซึ่งบรรยากาศในงานเปิดตัวก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเพราะศิลปินจากเกาหลีและนักแสดงของไทยต่างก็ขนมุกความฮามามอบให้กับแฟนๆเป็นของขวัญให้ได้ฟินเวอร์กันสุดๆค่ะ
โอ้โหวางมา
3, 2, 1.
และในช่วงเย็นวันเดียวกันพิเศษสุดกับการเดินพรมแดงด้วยความยาว 700 เมตร ของศิลปินสุดฮอต GOT7 เพื่อเข้าสู่งานแถลงข่าว GOT7 First Concert Fly in Bangkok World Tour Concert ครั้งแรกในประเทศไทยของหนุ่มๆ GOT7 ที่พร้อมเสิร์ฟให้กับแฟนๆได้ชมกันแบบจุใจถึง 2 รอบการแสดง ในวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนนี้ณ Impact Arena เมืองทองธานี
เดี๋ยวผมจะร้องเพลง Fly ให้ฟังรอบหนึ่งนะครับ
넌 날 위로 난 매일 기도 하고 있어 하고 있어 하고 있어 넌 날 위로
โดยงานแถลงข่าวนี้ยังได้มีการถ่ายทอดสด ให้แฟนๆที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้ ให้ได้ชมได้ฟินกันผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทางช่อง True Vision ของเราด้วยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศในงานแถลงข่าวในวันนั้นของทั้ง6หนุ่มต่างขนความน่ารักมาออดอ้อนแฟนคลับชาวไทยกันสุดฤทธิ์
มาเยอะๆนะ
I just wanna be with you.
แถมยังมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแบมแบมหนุ่มน้อยสัญชาติไทยหนึ่งในสมาชิกวงGOT7กันบนเวทีอีกด้วยค่ะ เรียกว่าประทับใจกันทั้งศิลปิน และแฟนคลับกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และคุณผู้ชมสามารถชมภาพงานแถลงข่าว GOT7 First Concert Fly in Bangkok ที่จะนำมาออกอากาศให้ได้ฟินกันอีกครั้ง ในวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม เวลา 12:30 น.ทางช่อง True Insight HD หมายเลข 113 และ 335 ทางช่อง True Insight SD หมายเลข 38 I GOT7 Thailand ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
우리 시간을 마치 돌리기와 태양을 곁에 되는 더 너를 벗어날 때 좀 환하게 널 비춰주는.
ขอ Happy Birthday หนุ่มแบมแบมอีกคนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่า เอ็มคอเทียนี่แทบแตกเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับใครที่มีบัตรไปแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวกันไปฟินกันได้นะคะ ใครที่ไม่มีก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าบัตรเนี้ยโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ True Insider แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ประเด็นไหนร้อนเราจะเจาะลึกข่าวไหนดังเราจะตามติดเรื่องไหนโดนเราจะขยาย ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ค่ะ แล้ววันนี้ตาวรตาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ